สวัสดีค่ะ นกเขาใหญ่เสียงดีกับหนิงมาแล้วค่ะ ช่วงนี้นาแกนครพนมอากาศหนาวมากเลย ภาคอื่นจังหวัดอื่นเป็นยังไงกันบ้างคะ หนาวเหมือนนาแกนครพนมไหม วันนี้หนิงก็ยังคงมารีวิวลูกนกให้ชมเหมือนเดิม ไม่มีอะไรมารีวิวนอกจากลูกนก ลูกนกสีขาวตัวนี้ เป็นนกที่ท่านที่101สุวรรณภูมิ จองไว้นะคะ อายุ 3 อาทิตย์ เขาเกิดวันที่ 5 มกราวันนี้วันที่ 26 อายุได้ 21 วันพอดีค่ะ แต่ว่าลงรังกินเองได้แล้ว หนิงก็เลยจับเข้ากรงรวมเพื่อที่จะได้ ฝึกบิน แล้วก็กินเองให้เก่ง เก่งกว่าที่อยู่ในกรง พ่อแม่มือปืนค่ะ แต่ในกรงรวมวันนี้รู้สึกว่าจะเยอะมาก เพราะว่าเป็นนกที่หนิงยังรอส่ง ก็วันก่อนก็รีวิวให้ชม ที่หนิงจะส่งไปที่ อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง ในนี้ก็มี3ตัว วันนี้ก็มารีวิวสีขาวล้วนตัวนี้ให้ชม เป็นท่านที่101จองไว้ หนิงคิดว่าน่าจะส่งพร้อมกันค่ะ ก็คือรอให้ลูกนกอายุ1เดือน ประมาณวันที่6ที่ 6ที่7นะคะ ประมาณนี้ คือ5 6 7 กุมภาพันธ์นู่นละค่ะ เดี๋ยวหนิงแจ้งอีกที สีขาวล้วน นานๆจะมีสักทีนะคะ บางท่านทักเข้ามาอยากได้ขาวล้วนแต่หนิงไม่มี แต่ตัวนี้เพิ่งจะได้1ตัว เป็นลูกตัวเดียวด้วยค่ะ ทั้งเพศทั้งกุกก็ลุ้น พ่อ3 4 แม่3กุก สีขาวล้วนตัวนี้ ส่วนมากแล้วนกของหนิงสีขาวก็จะมีแต้ม มีแต้มที่หลัง มีแต้มที่โคนหาง แต่ตัวนี้รู้สึกว่าจะล้วนเลย ถ้าได้เสียงเหมือนพ่อก็จะเสียงใหญ่ เพราะพ่อของเขาเสียงใหญ่ พ่อก็ขาว ขาวล้วนเสียงใหญ่ ก็ฝากทุกท่านรับชม แล้วก็ฝากท่านที่จองไว้รับชมด้วยค่ะ ท่านที่101ส่วนตัวนี้ตัวสีป่า ตัวที่อยู่ข้างหน้านี้นะคะ เป็นท่านที่ชลบุรี จองหนิงไว้ จองไว้คู่กับ ลูกของหลิวตัน ก็คือตัวข้างหลัง ตัวสีป่าตัวข้างหลัง นี่แหละค่ะ 2ตัวนี้ ตัวที่จิกอาหาร แล้วก็ตัวที่อยู่ข้างหลัง ตัวข้างหลังเป็นลูกของหลิวตัน เดินมาแล้วค่ะ คู่นี้เลย ท่านที่ชลบุรีจองหนิงไว้ เห็นบอกว่าสะดวกรับสิ้นเดือน หรือจะ พร้อมๆกันก็ได้นะคะ ต้นเดือน คู่นี้เลย 2ตัว ลูกหลิวตันสีป่าตัวข้างหน้าเป็นลูกตัวเดียวนะคะ ลุ้นได้เลยก็อย่างที่หนิงแจ้งอะค่ะหลิวตันพ่อแม่หลิวตันจริงบางครั้ง อาจจะไม่ได้ตันเหมือนพ่อแม่อาจจะมีเฟืองอาจจะเป็นหลิวเฟือง หรือจะมีกุกอันนี้ก็ต้องลุ้นนะคะ เป็นได้ทุกแบบค่ะแต่เท่าที่หนิงเคยส่งคอกแรกคอกที่2ตันเพราะว่าตัวนั้นเขาโตแล้วไงคะหนิงเช็คได้และก็ คอกที่3เป็นคู่เกิดหนิงส่งไปที่อุบลราชธานีเป็นลูกหลิวตันคู่เกิดส่วนคอกที่4ตอนนี้ตัวนี้แหละค่ะคอกที่4ก็ได้ลูกตัวเดียว ตัวนี้ ส่วนคอกที่ คอกน้องต่อจากคอกนี้ก็ได้ลูกตัวเดียวอีกค่ะเพิ่งจะอายุได้3 อาทิตย์แต่ว่ายังตัวเล็กหนิงยังไม่ได้แยกเข้ากรงรวม มีคอกสุดท้ายเดี๋ยวหนิงไปรีวิวให้ชมเป็นคอกน้องหลิวตัน ได้เป็นคู่เกิดเลยค่ะท่านที่สนใจแบบคู่เกิด ต้องคู่ต่อไปนี้เลยเป็นหลิวตันคู่ล่าสุดที่เพิ่งฟักออกมาได้เป็นคู่เกิดก็เท่ากับว่าหนิงได้ลูกหลิวตันที่เป็นคู่เกิดคือ2คอก4 คอกได้เป็นลูกตัวเดียว ส่วนเกล็ดแก้วตัวข้างหน้าตัวนี้ก็ยังว่างนะคะท่านไหนสนใจ ตัวนี้คือสีดั้งเดิม เป็นคอกน้องของตัวที่หนิงรีวิวให้กับท่านที่ บ้านฉางระยองค่ะ สำหรับตัวข้างบนเนี่ยจะเป็นตัวที่ท่านที่บ้านฉางระยองจองไว้ช่วงนี้นกหนิงจะห่มผ้านะช่วงเช้าอ่ะเพราะว่าหนาวไงคะอากาศหนาว นกก็จะห่มผ้า ตัวนี้ยังว่างเกล็ดแก้วสีดั้งเดิม อายุ25 วันตัวนี้น่าจะ25 วันค่ะ ถ้าหนิงจำไม่ผิดนะว่าหนิงต้องดูสมุดว่านี่ที่หนิงจดไว้ ส่วนตัวน้อยข้างบนตัวสีป่าตัวนี้เป็นท่านที่ธาตุพนมก็คือที่ใกล้ๆบ้านหนิงนี่แหละค่ะเป็นอำเภอของคุณหมูอำเภอธาตุพนมจองไว้เดี๋ยวหนิงจะไปส่งให้ หลังงานนมัสการพระธาตุพนม ไหนๆก็ขอเชิญชวนแล้วกันค่ะช่วงนี้ นครพนมเรา ที่อำเภอธาตุพนมจะมีงานนมัสการพระธาตุพนมนะคะ ท่านไหนที่เคยมาเที่ยวงานธาตุนะคะพูดแบบสั้นๆเลยบ้านหนิงก็จะเรียกไปเที่ยวงานธาตุ ก็เชิญชวนค่ะ มานมัสการพระธาตุพนมได้เลย งานจะเริ่มถ้าหนิงจำไม่ผิดก็จะประมาณวันที่29ถึง6กุมภา29มกราถึง6กุมภา9วัน9คืนเลยค่ะ ท่านไหน อยากมาไหว้อยากมานมัสการพระธาตุพนมก็เชิญได้เลยนะคะ ส่วนลูกนกตัวนี้หนิงจะไปส่งให้กับท่านที่ ธาตุพนมหลังงานนมัสการค่ะ ให้เขาสมบูรณ์แข็งแรงโตกว่านี้ตอนนี้ก็ เพิ่งอายุได้3อาทิตย์ แต่ดูอย่างเงี้ยแข็งแรงนะคะ ตัวจิ๋วๆแบบนี้ แต่ช่วงเช้าก็จะห่มผ้าหน่อยอากาศเย็น สีขาวล้วนรีวิวให้กับท่านที่101สุวรรณภูมิ นะคะก็ส่งได้พร้อมๆกับท่านที่บ้านฉางจังหวัดระยองน่าจะประมาณ วันที่5 6 7 กุมภาประมาณนี้ นะคะเดี๋ยวไปรีวิว ลูกหลิวตันคู่เกิด ที่เป็นคู่ล่าสุดที่เพิ่งฟักออกมาให้ชมเลยค่ะเดี๋ยวหนิงหยิบออกมาจากกรงพ่อแม่มือปืนมารีวิวให้ชมสำหรับท่านที่ชอบลูกของหลิวตันที่เป็นคู่เกิดเพราะว่าอยากได้ทั้งตัวผู้และตัวเมียต้องรับเป็นคู่เกิดเลยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ นี่คือลูกหลิวตันคอกล่าสุดได้เป็นคู่เกิดเลย อายุได้8วันเขาเกิดวันที่18มกรา ก็เท่ากับว่าอายุได้1อาทิตย์แล้วตัวซ้ายมือจะตัวโตกว่า บางท่านบอกตัวที่โตกว่าจะเป็นตัวผู้ ตัวขวาจะตัวเล็กกว่า หนิงขอนำเสนอหลิวตันคู่สุดท้ายลูกหลิวตันคู่สุดท้าย ไม่ใช่สุดท้ายสิมันต้องมีคู่ต่อไปเพราะว่า ตอนนี้ไข่ ล่าสุดมีเชื้อด้วยค่ะ มีเชื้อทั้ง2ใบเลยรู้สึกว่าพ่อแม่หลิวตันคู่นี้จะ ให้ลูกดีมาก ให้ติดติดกันเลยค่ะแต่หนิงใช้นกเขาแขกมือปืนกกให้นะคะเพราะว่า บางทีหนิงให้เขากก พอใกล้จะฟักทิ้งค่ะ ดังนั้นถ้าทิ้งก็ต้องใช้มือปืนแล้วล่ะค่ะที่จะช่วยได้ ไม่งั้นถ้าเราไม่ใช้เราจะไม่ได้ลูกนกเลย ตอนนี้ ไข่ชุดล่าสุดมีเชื้อด้วยนะคะทั้ง2ใบเลยแต่ต้องรอดูการฟักออกมา คู่นี้ได้เป็นคู่เกิดท่านที่สนใจแบบคู่เกิดเลยอยากได้ทั้งผู้ทั้งเมีย ต้องทักมาเลยนะคะ ลูกหลิวตันคู่เกิด เดี๋ยวไม่ทันนะคะ จองไว้ตั้งแต่เด็กๆนี่แหละค่ะบางท่านจองไว้ตั้งแต่เป็นไข่เลย บางที จองไว้ตั้งแต่เป็นไข่ สักพัก ไข่โดนจิก ไข่ เน่า ตายโคมมีได้ทุกแบบค่ะ ก็ไม่ได้คาดหวังนะคะ คือถ้าโตหนิงก็รีวิวแบ่ง ถ้าไม่สมบูรณ์ก็รอไข่ชุดต่อไป แต่วันนี้รีวิว คู่ล่าสุดให้ชม ท่านที่อยากได้เป็นคู่เกิดทักเข้ามาเลยนะคะจองไว้เลยค่ะอายุ1เดือนส่งได้ เมื่อกี้หนิงรีวิวสีขาว ลูกนกสีขาวตัวเมื่อกี้ใช่ไหมคะนี่หนิงให้ชมพ่อแม่ของเขา นี่ค่ะกำลังเรียกรังเลย พ่อขาวล้วน แม่สีป่าสามกุกเดี๋ยวหนิงซูมให้ดูใกล้ๆจะไข่ชุดต่อไป คือมีไข่ชุดเมื่อกี้แล้วแต่หนิงให้ไข่ให้นกเขาแขกมือปืนกกให้ ยังเช็คไม่ได้เพราะเพิ่งไข่ได้วันสองวัน ประมาณ 5-6 วันถึงจะเช็คได้ว่าไข่มีเชื้อไหมถ้าไข่มีเชื้อก็จะเป็นสีแบบไข่เค็มนะคะ ถ้าไม่มีเชื้อก็จะใสๆนี่คือพ่อแม่ของนกสีขาวตัวเมื่อกี้พ่อขันโยนที่ 3-4 กุกเสียงใหญ่ ขาวล้วนส่วนแม่ สีป่ามีหน้าปะแป้งขันที่3กุก ไม่ได้ให้ลูกมานานแล้วค่ะเพิ่งจะเริ่มให้ตัวสีขาวตัวเดียวเมื่อกี้นั่นแหละค่ะ แล้วได้ลูกตัวเดียวด้วยไข่อีกใบไม่มีเชื้อ ให้เขากกเองไม่ได้นะคะคือกกได้วันสองวันเขาก็จิกแตกแล้วอะค่ะ ต้องใช้นกเขาแขกมือปืน ทำหน้าที่เป็นมือปืนให้ รีวิวลูกแล้วก็รีวิวพ่อแม่ให้ชมด้วยค่ะ กลับมาชมลูกหลิวตันต่อ อายุ8วัน พ่อแม่มือปืนเลี้ยง ป้อนเก่งมากเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ29มกราถึง6กุมภา มาเที่ยวธาตุพนมนมัสการพระธาตุพนมได้ค่ะ มาเที่ยวธาตุพนมแล้วแวะมาชมนกเขาใหญ่เสียงดีของหนิงก็ได้นะคะ บ้านของหนิงก็คือ นาแก เส้นถนนเส้นที่จะไป จากนาแกไปธาตุพนมนั่นแหละค่ะ ถ้ามาจากสกลนครก็ผ่านหน้าบ้านหนิงเลย เพราะหนิงบ้านอยู่ติดถนนใหญ่เลย วันนี้มารีวิวลูกนกให้ชม รีวิว ทุกครั้งช่วงนี้จะเป็นลูกนกอย่างเดียวค่ะ นกที่โตและขันแล้ว ท่านไหนสนใจก็หนิงจะมีสีป่า4กุกนะคะ ที่ไข่แล้วแล้วก็สีขาว3กุก ก็ทักเข้ามาได้ค่ะ ขอบพระคุณทุกการรับชม ขอบพระคุณทุกการติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ